ยินดีต้อนรับสู่ DRIVE CULTURE จุดหมายปลายทางของคนรักรถที่นี่เราจะพาคุณไปพบกับรถที่น่าตื่นเต้นที่สุด ตั้งแต่ซูเปอร์คาร์สุดหรูไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่ล้ำสมัย และวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับรถที่กำลังเป็นกระแสไปทั่วโลก นี่คือ MG Cyberster ปี 2025 ภาพตัดไปที่ MG Cyberster ขับบนถนนเลียบชายหาด แสงแดดยามเย็นสะท้อนลงบนสีแดงสดของตัวรถ นี่ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าธรรมดา แต่มันคือการกลับมาของจิตวิญญาณรถโรดสเตอร์ในตำนานของ MG ที่มาพร้อมกับพลังงานสะอาดและเทคโนโลยีแห่งอนาคต Cyberster คันนี้โดดเด่นด้วยดีไซน์สุดล้ำ สมรรถนะที่เร้าใจและเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร และเมื่อคุณเห็นประตูปีกระหนกที่เปิดออก คุณจะเข้าใจทันทีว่าทำไมมันถึงเป็นที่พูดถึง โฮสต์ยืนข้างรถชี้ไปที่ด้านหน้าของ Cyberster มองดูด้านหน้า ไฟหน้าเลดที่คมกริบและเส้นสายที่ดุดันให้ลุคที่ทั้งล้ำสมัยและสปอร์ต ไฟเส้นที่พาดยาวด้านหน้าไม่เพียงแค่ดูดี แต่ยังเพิ่มความโดดเด่นยามค่ำคืน และที่สำคัญการออกแบบทุกจุดมีไว้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ กล้องจับภาพช่วงที่ประตูปีกระหนกของ Cyberster เปิดขึ้นอย่างมีสไตล์ และนี่คือไฮไลท์ที่ใครๆ ก็ต้องพูดถึง ประตูปีกระหนก ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่มันคือการประกาศตัวตน MG ต้องการให้ Cyberster เป็นรถที่ทุกสายตาจับจ้อง และต้องบอกเลยว่าพวกเขาทำสำเร็จ ภาพตัดไปยังภายในห้องโดยสารโฮสต์นั่งอยู่ในเบาะคนขับ เมื่อเข้ามาข้างในคุณจะสัมผัสได้ถึงความล้ำสมัยแบบเต็มขั้น แผงหน้าปัดโค้งแบบดิจิทัลล้อมรอบตัวผู้ขับขี่ ทุกข้อมูลสำคัญตั้งแต่ความเร็ว ระดับแบตเตอรี่ไปจนถึงระบบนำทางถูกแสดงอย่างชัดเจนบนหน้าจอที่สวยงาม กล้องจับภาพพวงมาลัยดีไซน์สุดล้ำ พร้อมปุ่มควบคุมที่ใช้งานง่าย และพวงมาลัยนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนคุณกำลังควบคุมยานอวกาศ นี่คือการผสมผสานระหว่างดีไซน์และฟังก์ชันที่ลงตัว ภาพตัดไปที่ Cyberster กำลังเร่งความเร็วบนถนน Cyberster มาพร้อมกับมอเตอร์คู่ที่ให้กำลังถึง 536 แรงม้าขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ AWD ทำให้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 4 วินาที และที่สำคัญด้วยแบตเตอรี่ที่วางอยู่ต่ำทำให้การทรงตัวแน่นหนึบเกาะถนนได้อย่างยอดเยี่ยม โฮสต์ชี้ไปที่พอร์ตชาร์จของรถ และเรื่องระยะทางก็ไม่ต้องกังวล Cyberster วิ่งได้ไกลถึง 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และด้วยเทคโนโลยีชาร์จเร็วคุณสามารถชาร์จจาก 20%ไป 80%ได้ในเวลาเพียง 30 นาที ภาพเปรียบเทียบ Cyberster กับ Tesla Model Y และ Porsche Taycan ถ้าเทียบกับคู่แข่ง Tesla Model Y อาจจะเน้นความอเนกประสงค์มากกว่า ส่วน Porsche Taycan ก็มีสมรรถนะที่น่าทึ่งแต่ราคาก็สูงกว่า แต่ MG Cyberster นั้นอยู่ในจุดที่ลงตัว ทั้งในด้านราคาสมรรถนะและดีไซน์ที่เร้าใจ โพสต์ยืนพิงรถหันมาพูดกับกล้องด้วยรอยยิ้ม สุดท้ายคำถามคือ MG Cyberster คืออนาคตของรถสปอร์ตไฟฟ้าหรือไม่ สำหรับผมมันคือการนำเอาเสน่ห์ของรถโรดสเตอร์ในอดีตมาผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และที่สำคัญทุกครั้งที่คุณกดคันเร่งคุณจะสัมผัสได้ถึงความสนุกที่แท้จริง ภาพรถขับลับขอบฟ้าพร้อมเสียงเครื่องยนต์ไฟฟ้า แล้วคุณล่ะ คิดว่า MG Cyberster จะสามารถเป็นผู้นำในโลกของรถสปอร์ตไฟฟ้าได้หรือไม่ คอมเมนต์บอกความเห็นของคุณด้านล่าง และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม DriveCulture เพื่อไม่พลาดรีวิวสุดพิเศษอีกมากมาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขับขี่อย่างปลอดภัยและใช้ชีวิตอย่างมีสไตล์ โลโก้ DriveCulture ปรากฏพร้อมปุ่ม Subscribe และแนะนำวิดีโออื่นๆ